ตอนที่ 56 ชุยหางตึงๆตังๆเดินขึ้นตึกไป ไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อครู่นี้เป็นเหมือนกับความฝัน ที่หลู่จื้อเฝ้าดูแลเขาในหลายวันที่ผ่านมานี้ ที่แท้เป็นเพราะเขาเพิ่งจะเคยมาเป็นครูฝึกครั้งแรก จึงอยากดูแลทุกคนให้ดีเท่านั้น เขาถอนหายในยาวๆ ภายในห้องพักที่ว่างเปล่านั้น คิดเข้าข้างตัวเองอีกแล้วสินะ เขาเป็นผู้ชายแมนทั้งแท่ง แถมยังเคยพูดแล้วด้วยว่ามีแฟนแล้ว แต่ตนยังจะเข้าใจผิดอีก หรือว่าเขาจะรู้อะไรเข้าและกำลังทดสอบตนอยู่ บวกกับที่เหล่าครูฝึกโหแซวแบบนั้น ทั้งหมดมันเหมือนจริงมาก เหมือนจริงจนตัวเขาจะเชื่อแทบทั้งหมดแล้ว แต่ตอนนี้ก็ได้รู้แล้วว่าทั้งหมดมันเป็นแค่เรื่องโกหก แล้วอูนายไม่เป็นไรใช่ไหม เมื่อกี้ครูฝึกไม่ได้ลงไม้ลงมืออะไรกับนายใช่ไหม ทั้งเชิงที่เพิ่งกลับเข้ามาก็ถามชุยหังที่เอาแต่หลบตัวซุกอยู่บนเตียงเหมือนร่างศพแข็งทื่อ ชุยหังตกตะลึงครูฝึกตีเขาทำไม พี่สีฉันมันกวนตีนขนาดนั้นเลย ไม่ใช่ ก็ท่าทางที่ครูเขาวิ่งตามนายไปเมื่อครู่นี้ พวกเรายังรู้สึกตึงเครียดแทนเลย ถังเฉิงพูด เจ้าหลินก็พูดขึ้น ใช่ ถ้าไม่รู้พวกเรายังคิดว่านายไปแย่งแฟนของเขามาซะอีก ชุยหังฝืนยิ้มออกมาพลางพูด เปล่า หลายวันมานี้ฉันเอาแต่คิดถึงที่บ้าน แล้วอารมณ์มันก็เลยไม่ค่อยจะปกติเท่าไหร่เขาดูออก เขาบอกว่าเขาเพิ่งจะมาเป็นครูฝึกครั้งแรกแล้วนึกว่าฉันไม่พอใจอะไรเขา ดังนั้นก็เลยอยากจะดูแลแคร์ความรู้สึกของทุกคน แต่ว่าวิธีการมันไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่ มิน่าล่ะ พวกเรานึกว่าเขาเอาแต่จับจ้องมองนายคนเดียว วังเฉียงพูด ชุยหังพูดต่อ นายเลิกคิดไปเลยเถอะ ฉันไม่ใช่พวกสาวน้อยสักหน่อยที่เขาจะได้เอาแต่จ้องฉัน อีกอย่างถ้าฉันเป็นผู้หญิงเข้ามาอยู่ในหอนี้ก็ไม่ใช่เข้ามาอยู่ในรังหมาป่าหรอ อันนี้ช่างมันเถอะ ถ้านายเป็นผู้หญิงจริงๆ พวกเราทั้ง5คนจับนายโยนออกไปก็สิ้นเรื่อง ถังเฉิงพูด ชุยหังหัวเราะแล้วพูดต่อ พอแล้วไม่เป็นไรแล้วไม่ต้องเป็นห่วงแล้ว หลายวันมานี้ฉันมึนไปหมดแล้ว นึกว่าเป็นเพราะเรื่องวันนั้นถึงคิดจะมาถอนโคนฉันซะอีก พวกเราก็คิดแบบนั้นนายไม่รู้อะไร หลายวันมานี้ขนาดโจเฉวียนยังมาถามเลยนะ ว่าสรุปแล้วเรื่องของนายกับครูฝึกมันยังไงกันแน่แต่พวกเราก็ไม่กล้าพูด ถังเฉิงพูด ชุยหังพูดขึ้น เหล่าซื่อทำดีมาก ปากนี้รักษาความลับได้ดีเลยทีเดียว ต่อไปในอนาคตนายจะต้องได้ทำงานเป็นผู้รักษาความลับงานแน่ๆ แน่นอนอยู่แล้ว นายไม่ดูหรอว่าพวกเราเป็นใคร เหล่าซื่อพูดด้วยท่าทางภาคภูมิใจ พลางตั้งใจสะบัดสะบัดผมไปด้านหลัง วังเจิ้นเฉียงที่อยู่อีกด้านก็พูดขึ้น อันนี้ช่างมันดีกว่าเหล่าซื่อมีจุดอ่อน ฉันมีจุดอ่อนอะไร ถังเฉิงถาม วังเจิ้นเฉียงพูดต่อ ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงมาถามขอแค่หน้าตาดูดีสักหน่อย ใส่เสื้อผ้าให้ดูเย็นสบายสักหน่อย นายก็คงจะเปิดปากบอกหมดเปลือกแน่ๆ หลังจากคนในห้องได้ยินต่างก็พากันหัวเราะขึ้นมา บรรยากาศสนุกสนานแบบนี้ทำให้อารมณ์ของชุยหังค่อยๆ ผ่อนคลายมากขึ้นเรื่อยๆ นี่คงเป็นข้อดีของการใช้ชีวิตอยู่กันเป็นกลุ่ม ไม่ว่าจะพบเจอเรื่องราวอะไรก็จะมีคนมาช่วยแบ่งเบา จากนั้นทุกคนก็พูดคุยกันหัวเราะกัน ความทุกข์ใจของตนก็วิ่งหลบไปอยู่ข้างหลังทันที และเมื่อนึกขึ้นได้อีกที มันก็จะเปลี่ยนเป็นจืดจางไปแล้ว ตอนนี้วินาทีนี้เขาเริ่มที่จะเคยชินและลืมหลิวเฮ่อไปบ้างแล้ว ต่อจากนี้ไป ในวันที่ไม่มีหลิวเฮ่ออยู่เขาจะทนุถนอมมันให้มากขึ้น ชีวิตที่ผ่อนคลายเป็นตัวของตัวเองแบบนี้ ฉันเบลอไปหมดแล้ว หลายวันมานี้เอาแต่รู้สึกง่วงเหงาหาวนอนตลอด ไม่ไหวแล้วฉันนอนพักสักหน่อยก่อนล่ะ ชุยหังนวดขมับเบาๆพลางพูด เขารู้สึกเหมือนตัวเองมึนหัวนิดหน่อย สภาพอากาศแบบนี้ การฝึกทหารแบบนี้ บวกกับที่สภาพจิตใจไม่ค่อยนิ่งมันทำให้เขาทนรับไม่ไหวแล้ว ตอนที่ 57 ช่วงบ่ายก็ทำการฝึกทหารต่อ หลังจากที่ชุยหังกับหลูจื้อได้พูดคุยกันไปเมื่อช่วงเที่ยง ที่ผ่านมาก็เหมือนจะแก้ไขความเข้าใจผิดอะไรไปได้บ้างแล้ว จึงรู้สึกผ่อนคลายขึ้นมาก หลูจื้อก็ไม่ได้มาวงเวียนอยู่รอบตัวของชุยหังอีก อีกทั้งชุยหังก็ไม่ได้คิดอะไรเข้าข้างตัวเองอีกแล้ว ว่าหลูจื้อจะเป็นชายแท้หรือเบี่ยงเบน ทำไมเขาถึงพูดเรื่องพวกนั้นกับเขา เขารู้สึกว่าถ้าเอาแต่คิดเรื่องพวกนั้นมันก็เหมือนการทำให้ตัวเองลำบากใจ หลูจื้อพูดแล้วว่าถ้าการยืนท่าระเบียบในช่วงบ่ายวันนี้ทำได้ดี ทำให้เขาพึงพอใจ นับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปก็จะสามารถเข้าสู่เนื้อหาวิชาอื่นๆได้แล้ว ส่วนจะเป็นการย่ำเท้าหรือการเดินเตะเท้านั้นเมื่อถึงเวลาแล้วค่อยว่ากัน ชุยหังยืนอยู่ตรงนั้นอย่างตั้งอกตั้งใจ แสงอาทิตย์สว่างจ้า ดวงอาทิตย์ก็ช่างใจกว้างเสียจริงส่องแสงจ้า แผ่ความร้อนของตัวเองออกมาโดยที่ไม่หวงไม่เสียดายเลยสักนิด ทั่วทั้งร่างกายของทุกคน ด้วยสาเหตุจากไอร้อนของดวงอาทิตย์ก็ทำให้เหงื่อไหลออกมาไม่หยุด ก่อนจะถูกชุดลายพรางทหารดูดซาบเข้าไป ยืดตัวตรงยืดหน้าอกเก็บหน้าท้อง ยกสะโพก สายตามองตรงไปด้านหน้า มือทั้งสองข้างวางไว้ตรงตะเข็บกางเกง นิ้วมือชี้ลงพื้นขาทั้งสองข้างให้มีแรงตลอด หลูจื้อพลางเดินไปมาอยู่กลางกลุ่มแถว พลางพูดเนื้อหาสำคัญของท่ายืนไปด้วย ชุยหังรู้สึกว่าพระอาทิตย์วันนี้มันช่างรุนแรงมากจริงๆ รู้สึกเหมือนมันห้อยอยู่ไม่ไกลจากหัวของเขาเท่าไหร่ยังไงอย่างนั้น อุณหภูมิแบบนี้ทำให้ความกดดันของเขาเพิ่มมากขึ้น เหมือนจะได้ยินเสียงความวุ่นวายดังสะท้อนมาแต่ไกล หลูจื้อก็หันไปมองเช่นกันจากนั้นก็บอกกับทุกคนว่า เอาล่ะพัก10 นาที จากนั้นทุกคนก็ถือโอกาสตอนพักนี้หันไปมองทางต้นเสียง ที่แท้มีผู้หญิงจากการจัดการทางทะเลเป็นลมแดดแล้วเป็นลมล้มพับไป ก่อนหน้านี้มีคนเคยบอกกับชุยหัง แล้วว่าการฝึกทหารทุกปีจะมีคนเป็นลมแดด ตอนนี้ชุยหังเชื่อแล้วจริงๆ อุณหภูมิที่นี่ไม่สามารถเอาไปเทียบกับถิ่นบ้านเกิดของเขาได้เลยจริงๆ พวกนายไม่เป็นไรใช่ไหม หลูจื้อถือโอกาสช่วงว่างนี้ถามทุกคนขึ้น ไม่เป็นไรครับครูฝึก วางใจเถอะครับ มีคนนำพูดขึ้นดูเหมือนอยากจะให้หลูจื้อสบายใจ ชุยหังไม่ได้พูดอะไร ตอนนี้เขารู้สึกมึนขึ้นมาแล้วนิดหน่อยเพราะตากแดด อุณหภูมินี้เขาไม่สามารถจะปรับตัวให้ชินได้ในทันทีจริงๆ หลูจื้อพูด แถวของเราถ้าใครสุขภาพไม่ค่อยดี แล้วรู้สึกว่าไม่ไหวก็สามารถบอกล่วงหน้าได้ ไม่อย่างนั้นถ้าเป็นลมแดดขึ้นมาจะโทษฉันไม่ได้นะ ไม่มีทางพวกเราไม่ใช่ผู้หญิง ไม่สามารถเป็นลมแดดหรอกครับ มีคนพูดขึ้นทันที ใครบอกว่าคนที่จะเป็นลมแดดต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้น หลูจื้อถาม คนนั้นไม่พูดต่อแล้ว เพราะเรื่องนี้ดูเหมือนมันไม่มีกฎเกณฑ์กำหนดตายตัวจริงๆ ว่าผู้หญิงสามารถเป็นลมแดดแล้วผู้ชายไม่สามารถเป็นได้ การเป็นลมแดดไม่เกี่ยวกับเรื่องเพศ มันเกี่ยวกับสมรรถภาพทางกาย คนที่สมรรถภาพทางกายไม่ดี หรือคนที่ไม่ชินกับสภาพอากาศแบบนี้ ถึงจะสามารถเป็นลมแดดเอาได้ง่ายๆ หลูจื้ออธิบาย โจเฉวียนยกมือขึ้นจากอีกด้าน ชุยหังเหลือบไปมองเขายังรู้สึกเหมือนสอนจระเข้ว่ายน้ำ นายมีอะไร หลูจื้อถาม โจเฉวียนพูด รายงานครูฝึก ผมอยากถามหน่อยครับว่าถ้าหากในพวกเรามีคนเป็นลมแดดขึ้นมา ก็จะไม่สามารถเข้ารับการคัดเลือกในการตรวจผล เข้าร่วมขบวนกองครั้งสุดท้ายใช่ไหมครับ หลังจากที่ทุกคนฟังก็หยุดพูดทันที เพราะต่างก็อยากจะรู้ปัญหานี้เหมือนกัน เรื่องนี้นับเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะในเมื่อการตรวจผลเข้าร่วม ขบวนกองนั้นจะมีคะแนนเพิ่มให้ด้วย อันนี้ไม่มีผลกระทบอะไร การเดินขบวนจะดูที่การเดินของนาย แล้วก็การสอบประสานรวมกับขบวนกลุ่ม ไม่จำเป็นต้องมีสมรรถภาพที่ดีมากนักก็ได้ หลูจื้อพูดถ้าอย่างนั้นก็ดีครับ โจเฉวียนพูด ตอนนี้ทุกคนถึงสังเกตเห็นว่าทั่วทั้งใบหน้า ของโจเฉวียนมีเหงื่อผุดออกมาเต็มไปหมด ราวกับว่าเพิ่งจะออกมาจากเครื่องนึ่งยังไงอย่างนั้น ตอนนี้ชุยหังถึงนึกขึ้นได้ว่าโจเฉวียนก็เป็นเพื่อนบ้านเกิดเดียวกันจากทางตงเป่ยเหมือนกัน แต่ว่าอยู่เหนือยิ่งกว่าเขา เขาควรจะทนรับความร้อนได้แย่ยิ่งกว่าชุยหังอีก ตอนที่ 58 สายตาของชุยหังเลื่อนกลับไปมอง ทางคนที่เพิ่งจะเป็นลมแดดเมื่อครู่อีกครั้ง เหล่าบรรดานักศึกษาทางฝั่งนั้นที่อยู่ภายใต้การดูแล ของครูฝึกได้ช่วยกันย้ายนักศึกษาที่เป็นลมแดด 2-3 คนนั้นไปไว้ในที่ที่เย็นสดชื่นและอากาศถ่ายเท จากนั้นก็ให้ทุกคนแยกย้ายแล้ว ทั้งหมดเป็นผู้หญิง ยังไม่มีผู้ชายคนไหนล้มลงเลยสักคน ห้องอื่นๆ ก็มีแล้วจำนวนไม่น้อยเหมือนกัน เขามองไปทางนั้นอย่างอยากรู้ว่าอาการเป็นลมแดดนี้มันเป็นยังไงกันแน่ คนที่นี่ส่วนใหญ่จะต้องไม่ได้ล้มลงไปเพียง เพราะเหตุผลที่ว่าอากาศร้อนเกินไปอย่างแน่นอน เวลา10 นาทีผ่านไปอย่างรวดเร็ว ทุกคนพากันลุกขึ้นยืนอย่างอึดอัดยืดยาด แสงแดดในยามบ่ายถึงจะเป็นช่วงเวลาที่ พระอาทิตย์แพร่ความร้อนออกมาได้อย่างเต็มที่ ชุยหังทอดถอนใจด้วยความหดหู่ใจ แสงอาทิตย์นี้หนาสาดส่องลงมาที่ทุกคน อย่างเต็มกำลังราวกับไม่ต้องการเงินอะไรแบบนั้น ของฟรีก็ไม่ควรจะสิ้นเปลืองขนาดนี้ไหม หลังเสียงคำสั่งของหลู่จื้อ ทุกคนก็ยืนท่าระเบียบอย่างเป็นระเบียบ แต่ไม่รู้ว่าทำไมครั้งนี้มันถึงได้รู้สึกเหนื่อยกว่าเมื่อก่อนหน้านี้ อาจเป็นเพราะเมื่อครู่ได้เห็นคนเป็นลมแดด เพราะฉะนั้นในใจก็เลยรู้สึกกดดันขึ้นมา ผ่านไปได้พักหนึ่งทุกคนก็ได้ยินเสียง ตุ๊บ ดังขึ้น มีคนล้มลงไปแล้ว เสียงนี้ดังขึ้นไม่ไกลจากตรงนี้มากนัก ครูฝึกครับ โจเฉวียนเป็นลมแดดแล้วครับ โจเฉวียน หัวหน้าห้องชั่วคราวของพวกเขา มิน่าเมื่อครู่นี้เขาถึงถามว่าคนที่เป็นลมแดด จะส่งผลกระทบต่อการคัดเลือกเข้าร่วมขบวนกองครั้งสุดท้ายหรือไม่ ที่แท้ก็เป็นเพราะเขาฝืนไม่ไหวแล้ว ชุยหังไม่ได้หันหลังกลับไปมองแต่อย่างใด เพราะแต่ไหนแต่ไรเขาก็เป็นคนไม่ชอบเข้าไปยุ่ง วุ่นวายกับเรื่องที่มันคึกครื้นแบบนี้อยู่แล้ว อีกอย่างรู้สึกว่าตัวเองไม่จำเป็นจะต้องหันไปมองคนอื่นที่ตกอยู่ในสภาพจนตรอกแบบนั้น อีกอย่างเขากังวลว่าถ้าตัวเองดูเสร็จแล้ว จะเกิดความเครียดแล้วเป็นลมแดดตามไปอีกคน ได้ยินเพียงแค่เสียงของหลู่จื้อสั่งให้คนพาโจเฉวียนย้ายไปไว้ในที่ที่ เย็นสบายและอากาศถ่ายเท แล้วให้เพื่อนแค่หนึ่งคนอยู่ดูแลเขาตรงนั้น ชุยหังก็พูดไม่ได้ว่าตัวเองรู้สึกยังไง ตนรู้สึกแค่ว่าจู่ๆในหัวมันก็ว่างเปล่า แล้วเบื้องหน้าก็มืดดำสนิท เขานึกว่าเป็นเพราะแสงอาทิตย์มันแรงเกินไป จนส่งผลให้ประสาทสัมผัสการมองเห็นเกิดปัญหาขึ้น แต่ว่าวินาทีที่เขารับรู้ได้ถึงความรู้สึกพร่าเบลอนั้น วินาทีนั้นเขาก็คิดได้เพียงแค่เรื่องเดียวคือ แย่แล้ว เขาก็เป็นลมแดดแล้วเหมือนกัน ตอนที่ชุยหังล้มลงไปนั้นเพื่อนทุกคนก็มองเห็น เพราะเขายืนอยู่แถวด้านหน้าสุดซึ่งมันสะดุดตามาก ขณะที่เหลียงจื้อที่ยืนอยู่ด้านข้างกำลังจะพยุงเขาให้ลุกขึ้นนั้น หลูจื้อก็ก้าวฉับๆเข้ามาอย่างรวดเร็วแล้วพูดขึ้น พวกนายทุกคนยืนให้ดี ถ้าใครรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายให้จัดการตัวเองให้ผ่อนคลาย จากนั้นเขาก็ย่อตัวลง คว้าหมับเข้าที่ช่วงเอวแล้วอุ้มชุยหังขึ้น โดยที่เขาเลือกอุ้มแบบท่าอุ้มเจ้าหญิง อุ้มชุยหังเดินมุ่งไปทางที่มีร่มเงาและอากาศเย็นสบาย วินาทีนั้นชุยหังไม่มีรับรู้อะไรแล้ว รู้สึกทรมานไปทั่วทั้งร่างกาย มีความรู้สึกเพียงน้อยนิดว่าเหมือนตัวเองกำลังตกอยู่ในอ้อมแขนที่แข็งแรง แล้วค่อยๆเดินไปข้างหน้าทีละก้าวๆ ต่อมาก็มีสายลมเย็นๆ พัดเข้ามากระทบ หลูจื้อไม่รอช้า หลังจากที่วางตัวชุยหังให้นอนราบลงบนพื้นหญ้า เขาก็ใช้มือกดลงกลางลำตัวของชุยหังอย่างแรงในทันที เพราะมันปวดมากจึงทำให้ชุยหังลืมตาโพลดขึ้นมา จากนั้นก็มองเห็นใบหน้าของหลูจื้อที่อยู่ในระยะใกล้ แสงแดดสาดส่องอยู่เหนือหัว ส่องทะลุตามใบไม้ลงมาตกกระทบตามร่างกายของหลูจื้อ ทำให้ใบหน้าของเขาถูกเคลือบไว้ด้วยแสงสว่างที่ดูอบอุ่น ชุยหังรีตามองใบหน้าของหลูจื้อ ภาพที่ปรากฏขึ้นตรงหน้ามันประทับลงในใจของชุยหังอย่างลึกซึ้ง ฤดูร้อนนั้น ภายใต้แสงแดดสาดส่อง ชุยหังที่นอนราบอยู่บนพื้นกับหลูจื้อที่นั่งยองๆ อยู่ข้างๆตัวเขา ภาพใบหน้าของครูฝึกที่ถูกเคลือบไว้ด้วยแสงแดดที่อบอุ่น ภายในใจของชุยหังก็ได้ปลูกเมล็ดความหวังขึ้นมา ตอนที่ 59 ชุยหังลืมตาฟื้นขึ้นภายใต้ การช่วยเหลือเร่งด่วนอย่างป่าเถื่อนของหลู่จื้อ แล้วมองไปทางหลู่จื้อ นายไม่เป็นไรใช่ไหม มองเห็นชัดไหมว่าฉันเป็นใคร หลู่จื้อถาม ภายในหัวของชุยหังเลือนลางไปหมด การเป็นลมแดดเมื่อครู่นี้มันช่างทรมานมากจริงๆ ทรมานเสียยิ่งกว่าเมารถอีก เขามองไปทางหลู่จื้อที่ถูกแสงแดดส่องกระทบนั่งอยู่ข้างกายเขา แล้วพูดขึ้น รู้สิ นายก็คือครูฝึกที่เอาแต่คิดจะทรมานฉันให้ตายอย่างไม่คิดชีวิตคนนั้นไง ที่จริงตอนนี้เขายังรู้สึกเหมือนตัวเองยังไม่ได้สติดี แถมยังคิดว่าตัวเองกำลังฝันอยู่ด้วย จึงพูดสิ่งที่ใจคิดออกมาจนหมด หลังจากหลูจื้อได้ยินก็ตะลึงงันไปครู่หนึ่ง ก่อนจะเอื้อมมือไปบีบหน้าของเขาเบาๆ แล้วพูดให้นายด่าฉันอีก ตอนนี้นายเป็นลมแดดอยู่ ฉันจะไม่จัดการนายเหมือนปกติ รอให้นายหายดีแล้วคอยดูว่าฉันจะจัดการกับนายยังไง พูดจบก็ป้อนน้ำให้ชุยหังดื่ม ชุยหังที่อยู่ภายใต้การดูแลของหลูจื้อก็ค่อยๆ ฟื้นคืนสติขึ้นมา ตอนที่เขามองไปทางโจเฉวียนที่อยู่ไม่ไกล จากตัวเขาเท่าไหร่ถึงรู้สึกตื่นตัวและได้สติ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น ดูเหมือนว่าเขาจะก้าวตามรอยโจเฉวียนมาติดๆ เป็นลมแดดไปอย่างสมภาคภูมิแล้ว แต่ว่ารู้สึกเหมือนเมื่อครู่นี้หลู่จื้อจะพูดอะไร บางอย่างกับเขาหรือเขาฝันไปเองหรอ เขาทอดสายตามองออกไปในที่ไม่ห่างไกลเท่าไหร่ ขณะที่หลู่จื้อกำลังควบคุมพวกนักศึกษา ที่ยังคงยืนตัวตรงอยู่อย่างเดิมนั้น เขาก็รู้สึกใจฝ่อนิดหน่อย ถ้าหากตนกลับเข้าไปตอนนี้ เดาว่าผ่านไปไม่นานก็คงจะได้กลับมาอีกแน่ โจเฉวียน นายไม่เป็นไรใช่ไหม ชุยหังกระซิบถามเสียงเบาเพราะกลัวว่า จะถูกคนอื่นสังเกตเห็นว่าเขาฟื้นขึ้นมาแล้ว โจเฉวียนพูดขึ้นโดยที่ไม่แม้แต่จะลืมตาตื่นขึ้นด้วยซ้ำ ตื่นตั้งนานแล้ว ไม่ง่ายเลยกว่าจะหาโอกาสแอบอู้แบบนี้ได้ ทำไมนายลุกขึ้นนั่งแล้วล่ะ ชุยหังครุ่นคิด อันนี้ก็มีเหตุผล เพียงแต่ว่าตอนที่เขาลุกขึ้นนั่งอีกครั้งนั้นถูกหลูจื้อเห็นเข้าซะแล้ว จากนั้นหลูจื้อก็โยนคนพวกนั้นทิ้งไว้ตรงนั้นแล้ว เดินกลับเข้ามา เมื่อเขามองดูท่าทางที่หลูจื้อเดินพุ่งมาทางตัวเอง ชุยหังยังรู้สึกแอบกลัวเลย แต่ว่าในเมื่อเขาฟื้นขึ้นมาแล้ว แถมยังถูกเห็นเข้าแล้วด้วย เขาย่อมไม่สามารถจะล้มกลับลงไปแกล้งตายได้อีกแล้ว เขาต้องยอมนับถือสมองนี้ของโจเฉวียนอย่างช่วยไม่ได้ ทั้งๆที่เพิ่งคิดออกได้ไม่นาน เมื่อตื่นขึ้นมาแล้วก็ยังคงนอนนิ่งอยู่ที่เดิมตรงนั้นเหมือนเดิม ไม่แม้แต่จะกระดุกกระดิก ทำไมตื่นแล้ว แถมยังด่าคนอื่นแล้ว หลูจื้อนั่งยองๆลงพลางถามเขา เรื่องเมื่อครู่นี้คงจะไม่ใช่ความฝันจริงๆสินะ ดูเหมือนคำพูดที่ตัวเองด่าเขาไปเมื่อครู่นี้ มันจะเคยเกิดขึ้นจริงๆ แถมเขายังได้ยินมันแล้วด้วย เกรงว่าวันดีๆ ของเขามันจะกลับหัวลงอีกครั้งแล้ว เขาอยากจะพ่นคำพูดใหม่มาช่วยชีวิตตัวเองหลังจากดื่มเหล้า แต่มันก็ไม่ทันแล้ว เพราะเมื่อครู่นี้เขาเป็นลมแดดไม่ได้ดื่มเหล้า ทำไมล่ะโง่ไปแล้ว ทำไมไม่พูดล่ะ หลูจื้อถาม ชุยหังครุ่นคิด พลางยกมือขึ้นลูบหัวของตัวเองอย่างเป็นธรรมชาติ ไลตา พะอืดพะอม มาดื่มน้ำสักหน่อย หลูจื้อพูดว่าโอบหัวของชุยหังขึ้นจากนั้นหยิบขวดน้ำที่อยู่ด้านข้างขึ้นมา ชุยหังไม่ดื่มไม่ได้เพราะตัวเองพูดโกหก ในสถานการณ์นั้นก็ทำได้แค่แสดงมันต่อไป อึก อึก หลังดื่มน้ำลงไปกว่าครึ่งขวด หลูจื้อก็วางตัวชุยหังให้นอนราบลงอีกครั้งแล้วถามต่อ เป็นไงบ้างไหวหรือเปล่า เกือบแล้วล่ะครับ พักอีกเดี๋ยวคงจะดีขึ้น ชุยหังพูด เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นนายพักอีกหน่อยก็แล้วกัน คิดไม่ถึงว่าครั้งนี้เขาจะฟังเหตุฟังผลถึงขนาดนี้ ชุยหังแอบดีอกดีใจแสดงว่าทักษะการแสดงของเขามันดีเกินไปใช่ไหม รู้แบบนี้เขาคงจะสอบเข้าคณะศิลปะการแสดงตั้งแต่แรก ไม่แน่ว่าในวันจบการศึกษาเขาอาจจะได้รับ รางวัลราชาภาพยนตร์อะไรแบบนั้นก็ได้ ตอนที่ 60 หลูจื้อเดินจากไปแล้ว ชุยหังกระซิบถามโจเฉวียนเสียงเบา นายคิดจะนอนไปถึงเมื่อไหร่ โจเฉวียนยังคงไม่ลืมตาแล้วพูดขึ้น นายโง่หรือเปล่าได้นอนแล้วใครมันจะอยากไปยืน แดดแรงออกขนาดนั้น นายคิดว่าเป็นอุปกรณ์ทำความร้อน ก่อนอาบน้ำบ้านนายหรือไง ชุยหังพูดต่อ ครูฝึกไม่ได้โง่ อีกเดี๋ยวเขาก็ดูออกแล้ว ไม่เป็นไรเขาดูไม่ออกหรอก พวกเขาเป็นทหารพวกเราเป็นแค่นักศึกษา สมรรถภาพทางกายมันแตกต่างกัน เขาก็กลัวว่าจะฝึกพวกเราจนแย่เหมือนกันแหละ นายนับหรอดูกล้ามเนื้อทั้งตัวของตัวนายก่อน อย่างนายหรอจะถูกฝึกจนแย่ ชุยหังถาม โจเฉวียนพูด ฉันอ้วนออกนะนายดูไม่ออกหรอ ได้ฉันจะนอนเป็นเพื่อนนายอีกหน่อยก็จะกลับไปยืนระเบียบแล้ว นายยังจะกลับไปยืนระเบียบ สมองนายบ้าไปแล้วหรอ โจเฉวียนถาม ชุยหังพูดต่อ ถ้าวันนี้ยืนระเบียบไม่ดี พรุ่งนี้ก็ยังต้องยืนต่อโจเฉวียนพูด ชุยหังพนักหน้ารับแล้วพูดขึ้น สู้สู้โจเฉวียนพูด ชุยหังพนักหน้ารับแล้วพูดขึ้น สู้สู้หัวหน้า โจเฉวียนเป็นคนมีเป้าหมาย ส่วนตัวเขาไม่เคยคิดจะสนใจเกี่ยวกับงานรับราชการเป็นผู้บริหารอะไรพวกนั้น ขอเพียงแค่สามารถเรียนจบได้อย่างราบรื่น จากนั้นสามารถหางานที่เอาไว้เลี้ยงชีพได้ งานที่ได้กตัญญูตอบแทนคุณพ่อแม่ได้ก็พอแล้ว นอกนั้นเขาไม่สนใจ ดังนั้นให้เขานอนอยู่ตรงนี้ต่อไปเถอะ อีกอย่างตอนนี้เขายังรู้สึกว่ามันทรมานมากจริงๆ ไม่สามารถขยับตัวสุ่มสี่สุ่มห้าได้เลย เหมือนกับที่เขาเพิ่งบอกโจเฉวียนไปเมื่อครู่ ต่อให้เขาจะฝืนสังขารกลับไปอีก เดี๋ยวก็ต้องกลับมานอนที่เดิม เพราะจะคงเป็นลมแดดไปอีกรอบ รสชาติของการเป็นลมแดดมันช่างทรมานมากจริงๆ ไม่ใช่สิ่งที่คนทั่วไปจะสามารถทนมันได้ไหว เขากำลังคิดอยากนอนลงไปอีกสักพัก ซึมซับความรู้สึกที่มีสายลมเย็นพัดผ่านข้างกายแบบนี้อีกสักหน่อย ทันใดนั้นกลุ่มเมฆก้อนใหญ่ลอยเข้าปกคลุมด้วยอาทิตย์ อากาศที่เดิมทีร้อนแสบเอามากๆ ก็เปลี่ยนเป็นเย็นสบายขึ้นมาภายในชั่วพริบตา และเพราะอุณหภูมิต่ำลง ชุยหังก็รู้สึกว่าตัวเองอาการดีขึ้นกว่าเมื่อครู่มาก อย่างน้อยที่สุดก็ไม่ได้รู้สึกร่างกายไร้เรี่ยวแรงเท่าเมื่อครู่นี้แล้ว ชุยหังเป็นไงบ้าง ระวังอีกเดี๋ยวฟ้าจะผ่านาย หลูจื้อตะโกนออยู่ข้างหน้า ชุยหางขยับร่างกายเล็กน้อย แขนขามีเรี่ยวแรงมากกว่าเมื่อครู่ จากนั้นขยับขยับหัวนิดหน่อย ก็รู้สึกตื่นตัวมากกว่าเมื่อครู่แล้ว ไม่รู้สึกวิงเวียนแล้ว ดังนั้นเขาจึงค่อยๆ ลุกขึ้นยืนพลางพูด ไม่เป็นไรแล้วผมฟื้นคืนชีพแล้ว พวกเพื่อนๆต่างพากันหัวเราะ ครั้งนี้แม้แต่หลู่จื้อก็ยังยิ้มออกมา พลางมองดูเขาค่อยๆเดินกลับมา ไม่ไหวก็บอกนะ อย่าดันทุรัง หลู่จื้อหันมากำชับเขาเป็นพิเศษอีกครั้ง ผมเข้าใจแล้ว ชุยหางว่า จบกันไปอีกแล้วสำหรับตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม ให้กำลังใจในการทำตอนต่อไปด้วยนะครับ